สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมสุมลคนสัตหีบนะครับ ก็ได้มาตรวจ ดูไม่ใช่ตรวจ มาเยี่ยมชม สมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากกิฟฟารีนอยู่นะครับ อยู่ที่ตำบลซำค้อนะฮะตอนนี้ทุเรียนก็ยังอยู่ในจังหวะของ กำลังขยายพูนะฮะลูก ก็ขนาดนี้แล้ว อายุต้นนะฮะอายุต้นต้นนี้ก็ ห้าหกปีแล้ว ต้นก็ไม่สูงมากต้นสูงประมาณสักสี่เมตร นะครับประมาณสักสี่เมตรนะฮะแต่ว่าลูกเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในจังหวะที่ลักษณะดูแล้วเนี่ยจะเป็นการแต่งลูกนะ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากกิฟฟารีนี่นะครับ ใช้ได้ทุกจังหวะของพืชนะครับ ใช้ได้ทุกจังหวะ แต่เราต้องสังเกตจังหวะอาการของพืชที่จะมีการตอบสนอง ขาดน้ำไหม นะครับ ดูแต่แล้วแต่จังหวะจังหวะอันต้นนี้นะครับ ต้นอายุเท่ากัน แต่ว่าต้นก็ยังยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ลูกก็จะเอาไว้น้อย นะครับ จริงๆมันแต่ก่อนในที่ผมเคยถ่ายดูมันออกมาเยอะเลย ก็ได้มีการหลุดไปบ้างอะไรไปบ้าง เพราะสวนนี้ก็ใกล้ ๆ กับ ฟาร์มไก่ของเขา เขาก็ไม่กล้าฉีดยาซึ่งเป็นเคมีเพราะมันจะไม่มีปฏิกิริยากับเล้าไก่กับไก่เขาอะฮะ ก็ใช้ตามตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้นะฮะ สมบูรณ์ดี ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนะครับ เป็นใช้กับไม้ยืนต้นเนี่ยยิ่งมีการสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ เพราะทุเรียนเนี่ยปลูกครั้งหนึ่งกินได้ตลอด คือส่งลูกส่งหลานเรียนจบอะนะครับ ถ้าดูแลดีนะ ถ้าดูแลดี ถ้าดูแลไม่ดีก็ปลูกตายปลูกตายเชื้อรากิน นะครับ และต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็จะออกช้ากว่าเขานิดนึง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงจังหวะของ หางไหมหางไหมหางแย้ไหม หางแย้ไหมดอกโรย ดอกโรยหางแย้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นลูกก็ยังไม่ต้องแต่งยังไม่ต้องแต่งอะไรนะครับ เนี่ยก็ออกเยอะดีนะฮะออกเยอะดี ออกเยอะดีแต่ไม่ได้ออกเยอะแล้วเราอยากจะได้เยอะนะครับ เราต้องประคองต้นไว้เพื่อที่จะให้ใช้ได้ประโยชน์สูงสุดจากต้น ไม่ใช่เราหวังลูกครั้งเดียวแล้วตัดทิ้ง ต้นโทรมไม่ได้นะ ไม่ได้ นี่ต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน ออกดอกเยอะมาก ดอกเยอะ อาจจะไม่เยอะมากนะครับ อาจจะอาจจะใช้คำว่าเยอะดีกว่า เพราะเยอะมากดูจากหลาย ๆ สวนก็ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ต้นนี้จะเป็นก้านยาว ก้านยาวนะครับ ดูแลดีๆนะ ผมสังเกตจากสีนี้ สีนี้จะเข้ม ผมยังไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่รู้ว่าสีนี้จะเข้ม สีดอกจะเข้ม แต่เป็นหมอนทอง สีดอกจะเป็นสีทอง ก้านยาว สีดอกจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วราคาก้านยาวนี่จะแพงกว่านะ ก็ออกอยู่เยอะดี ก็ออก ผมว่าดูแล้วว่าถ้าเราเลี้ยงได้มันก็ ก็ได้ผลอะได้ผลดีมากอะนะครับ เริ่มต้นจากเข้าใจดีกว่านะครับ ผลิตภัณฑ์ทางกิฟฟารีนเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากกิฟฟารีนเริ่มจากการเข้าใจใช้แต่ตามจังหวะของพืชนะครับ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม